สวัสดีค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง
ที่บอกแล้วว่าฝีมือของพี่เพชรกับสุริยา บ่ธรรมดา เนี่ยประมาณนี้เราจะอาจจะบอกต่อเอาเขาจังหวะเนาะ
พอดีใจเสียเหลือเกินที่ลูกทั้งสองคนนี่บ่ไปเที่ยวป่าพอได้รับอกตั้งใจดี ตอนนี้ ธนวัฒน์ กับองค์ชายเพชรนี่ออกไป
หัวพระมเหสีถวายบังคมพระยาพระบาท พระธิดาสุมาลีสุมาไล นางจะ ตั้งในแง่เบา
เพราะสุขมีแก่พวกเจ้าเถิดธนวัฒน์
ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เบื้องหลังครั้งที่ห้าสิบเอ็ดวันที่สองตอนอวสานเบื้องหลังค่ะพี่น้องค่ะ
บ้านแก่เมืองมื้อนี้เองเราจะจัดงานสถาปนาพวกเจ้า
เบื้องหลัง
ทั้งสามคนนี้ ขึ้นเป็น
วันนี้
สายของธนวัฒน์องค์ชายของเรา
ธนวัฒน์จึงบอกว่า เสด็จพ่อพระยาค่ะถ้าหากบ่ได้นายเพชร ซอย ซอยไว้ลูกคงสิตายไปแล้ว
กันพี่น้องกัน ตำบักหุ่งเขาบอกว่าเขาอยากกินตำบักหุ่ง
แม่มาเบิ่งหมอลำจ้ะแม่มาจากไหน
ชัยภูมิ
มันบ่มากเกินไปสิฮะ
ตำบักหุ่งเด็กตำบักหุ่งเขาผ่า
มันบ่มากเกินไป
เขาบอกว่าตำบักหุ่งที่ใส่
อยู่นี่แหละซื้อมาให้เราแหละ
เขา
มันอาจจะบ่มันอาจจะมากเกินไปสำหรับพวกเจ้า แต่ สำหรับเรื่องหัวใจของเรากับพระธิดาก็ มันมันเป็นเรื่องที่มากเกินไปเนาะ มองฉันน่ะ แอบคุยไล่กับพระธิดาขึ้น ดูบอกว่า มองฉัน
ประมาณว่าไม่ไม่พอใจที่เราจะได้
มองฉันว่ามันบ่มากเกินไปดอกเพคะเสด็จพ่อ
จะออกมาออกมา มาไล่ ตอบตอบ
เสด็จพ่อ
เด็ดพอ
ถ้าอามาเพียร พอเราสุมาลีเป็นเป็น เป็นเมียแล้วมองฉันน่ะจะขออามา
มาเบิ่งเขาแสดงพี่น้องค่ะ
เป็นพระสวามีในประเทศไทย
ต้มดื้อพี่น้องไอ้เต้าอยู่ไอ้เต้าแก่
ลงมาเมื่อคืน
แล้วนะเข้าตอนที่ ที่พ่อยอมก่อน
ของใครนี่ ยูกิเพ็ญผกา อยากแห้ง
น้องอยากหลาย
สั่งแต่จักโมงสั่งปีพี่พี่เด็ก ฮะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง พี่พี่ไปซื้อมาให้จักโมงบัดนี้
ไปตื่นตอนบ่าย
เปล่าเลยว่าแตะน้องอาแฮมแลนเลยหัวตำดิน
หัวต่ำ
ลดลง
เบิร์เป็นแหล่เบิร์ตากแดดไป
ไปซื้อให้ผู้ใด
คือน้อง
น้องยูกิอยาก ถ้าแม่อยากเด้ เอาไว้มื้ออื่น
เอาไว้มือเจอเขาจริงนะ เมื่อยแดดหลายแดดมันร้อน
แม่มื้ออื่นจะกินเนาะจังซี่เนาะ
ถ้าเป็นแม่ค่ะ เดี๋ยวมือ
อดอดอดเอา อดเอา
อันใดเพชรอันใดบ่เพชรเอาปานเนอะ เอาอันใดเพชรอันใดบ่เพชรเอา
ฝ้าวไปซื้อน้องว่าน้องอยากกินอ่า
สีแดง
น้องยูกิอยากกิน
นี่เจอกันบาง
ตำส้มตำตำปลาแล้วพี่น้องพี่พี่พี่ระดาจัดให้พี่พี่กับพี่ฟ้า
ตำข้าวโพดรวม
แม่นค่ะแลนหัวต่ำดินไปว่าน้องอยากแห้งมื้อนี้
พี่นี่กินปะ
นี่ก็นั่งถ่ายอยู่อยาก อยากหลายจ๋า เอ้าแตกตัวนี้
ถ้าหากว่าพี่ชายของเราเป็นแม่ทัพไงนะครับพี่
อืมใส่เอ้า
ถามว่า
แตกตัวนี้
กลับมา
ให้พระบัวใส่ด้วย
ตีเมือง
พระบัวใส่ด้วยพระบัวใส่ใส่ได้อยู่เด้พระบัวใส่ได้อยู่อย่างแตก
อ้าว หุบปากนะเว้ย ถ้าหากว่าได้พี่ชายของเรา เป็นแม่ทัพในการออกรบในครั้งนี้
จริงจัง เล่นเรื่องกาแกมหง
แค่แบบเยื่อนยับ
กาแกมหง
ใจเลยเว้ยเฮ้ย
กาแกงหง
แม่กาแกมหงคือ น้องยูกิเป็นตัวโกงไงกาแกมหง เออ
ตั้งแต่เขาขึ้นคำนะเพคะ
เอาละเอาละเอาละ เรานี่ก็ได้บอกไปแล้ว ทั้งนี้
อยากแห้งพี่น้อง มาแล้วกินบ่ได้เพราะว่าเขาเขาฉากอยู่
โอ้ย
เขาฉาก หอมหอม
เจ้าเองสิว่าจังไงสัน
ผมฉันว่ามีอย่างขัดกับเพคะคืออ้าวพระธิดาเป็น แอบเขาว่าจะเจอ
เรื่องนี้ก็แล้วแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่
แล้วก็หอมแถบเบิ่งดู ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว
ด้วยลูกสาวได้กับทาง
เยะ
ลูกสาวปกติเขากับทางแต่หัวในว่าแต่ใจพ่ออีแม่
เขาอยากอยากทั้งอยากกินตะบักฮงทั้งอยากกินพี่น้องทั้งอยาก พี่พี่กับยั่ว ทั้งสองทั้งอยาก
อยากกินน้ำลูกกินได้แต่
เอาเลย
อันมาแต่เมืองเลยปะคะ
แม่มาจากพัทลุง
ฉันนั่ง ฉันนั่งลืดน้ำลายอยู่ข้ามหนึ่งกับว่าเอิญจะแม่ฉันลืดยุ่งใช่ไหม ใช่ไหมให้ฉันอดเอาไหมเจ ให้ฉันอดเอาได้แม่เพราะฉันนั่งกลืนน้ำลายอยู่แม่ เมืองยุกิยุน้องยุกิใส่เป็นไหม
ไม่ต้องกินใจกันบ้างเลย
บอกเลยกินแล้ว ลุกไม่ได้
ไม่ต้องเกรงใจกันบ้างแหละ
มาแล้วค่ะพี่น้อง
คนตาย
เป็นผักกาด เป็นนภา
เหลือกตะยางเลยบอก
เสี่ยวองค์หญิงไม่เสี่ยวพระธิดา องค์หญิงสุมาไล่เพคะ
สมาอะไร
ดี
สมาลี
โอ้ยจะมัน
องค์หญิงพระธิดาไปบ้าง
ตัดกับพระเจ้าจะได้ยังไงเพคะแม่พระสนมเท
แม่ โอ้ยมึงสองคนน่ะบ่หุ่นใจอีหยัง องค์หญิงน่ะเพิ่นตัดถูกต้องแล้วคำว่าตัดแบบนั้นสิได้ผัวจักเทียที่มึงเห็นมึงบ่สองคนบ่เฒ่าโกโซอยู่นี่บ่มีผู้เลี้ยงผู้เกีย
เอาขันช่วงเที่ยวกับเที่ยวน้ำพุจูสองคน
คันสิเกี่ยวกับสิเกี่ยวนั่นสูสองคนนั่นตัวเลี้ยง
คันสิเว้าไปแล้วนะอำมาตย์เพชรนะเพคะ ต้องผ่านการกลั่นกรองจากหม่อมฉันก่อน
ค่ะหม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ
มือที่เดินออกมือที่ออกซึกแล้วเรียกฉลองกันอยู่กลางป่า
มือที่ออก
เมารถธนบัตรเมาเรา
มือที่ออก
แอบย่องมาในเต้นมองฉัน
แต่งเรื่องดีๆเลยแต่งเรื่องเอาเอา
พ่อไหมคะ หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะพ่อ
บ่ยอมเรื่องไหนนะฮะ
กับมือที่ออกศึกแล้ว
ถ้าเรียนฉลองกัน
ถ้าเกิดเรียงฉลองไปทุกกลางดงกลางป่า
กินเราไหนใกล้โต
กินเหล้าฮอนกินเหล้าหายใกล้โต พระโอรสธนวัฒน์น่ะ
วันที่สาม
เมาแห้ง
เมาแห้ง
เสียงอีสานนี่
ขาดสติ
ขาดสติ ย่องเข้าไปในเต็นท์ของหม่อมฉัน
แม่น
แล้วก็แล้วก็
คนไปแข่งกันว่า
แล้วก็ อะไรเบอร์หม่อมฉันนะคะ
นี่แสดงว่าได้ได้เสียกันแล้วแม่นบ่เพคะได้เสียกันแล้วแม่นบ่
แต่ถ้าเราสิริ
องค์เหนือหัวเพคะ องค์เหนือหัวทั้งสองเลี้ยงลูกภาษาไหนคะจ้างได้ไฟตั้มทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
เขาสิเล่นแบบไหน
วางให้
บ้านสารบ้านเลย
นี่สนมเทพี
พระโอรสธนวัฒน์ขาดสติเมาหรอก
แต่อีสานผู้เฒ่าอยู่ตะโกนแจ้ง
แล้วเธอได้เมาบ่
แจ้งหกโมงเลย
บ่
หม่อมฉันกับเบิร์ดแห้ง
จากการออก
จากการออกรบแล้วหม่อมฉันก็
ปล่อยเลยตามเลย
นอนแพ้หลาลงไป
ส่วน
ปล่อยเลยตามเลยแม่นบ่คะ
ปล่อยเลยตามเลย
แสดงว่าได้เสียกันแล้ว
ฉันเสียสิ่งมือนั้นมือนั้นฉันเสียสิ่ง
องค์เหนือหัวเพคะ องค์เหนือหัวสั่งสอนลูกแบบนี้ลูกแนวไหน
เรื่องหัวไปครับ แม่นั่นเสียสิ่งเดียวลงกลุ่มที่กันได้
องค์เหนือหัว องค์เหนือหัวเนี่ย สร้างสอนลูกแนวไหน
ดอกไม้มาบัดใด ยูคีบ่เป็นแต่อยู่เลยพี่น้อง
ของทั้งสองนี่นะขอผัวต้นหาต้นตาพระพินัง พระโอรสธนวัฒน์กับพระเอกได้เสียกับคนชั้นตั้งอย่างนี้
นี่ไฟ เจ้ากำลังดูถูกแล้วนะนี่ฮะ
ที่เป็นมาแรงข้อขาดเนาะ
คุณเจ้า สงบปากสงบคำสะด้วยว่ามีผู้ใดไปตามไปส่งอะไรทั้งนั้น สิ่งที่พวกเขาเห็นไปน่ะ มันเป็นความต้องการ ทางเพศเข้าใจปะ
แม่ตอบได้ไหมบัดนี้ว่า
ปากกินเขาเลย
เป็นลูกใครเลยที่บอกเป็นข้าพระองค์บางลูกขนาดเขาไม่อยู่ในเรื่องในบ้านแค่นี้ จะมาจ่าฟันปากมองฉันแค่คะ จักมือนึงเถอะมันจะหวดของตาหลังคู่กับงาน
หมอรับ
ไปต่ออะไรก็กับ
ผมมา
พี่เมยมาบัดใดบ่มีผู้ใดซ้อมได้พี่น้อง หัวจนว่าเหี่ยวหยอด
แต่มีงานนี้เว้น
ไอ้เต้าเหมยปากแห้ง
ตามมารุง
อืม สั่งสั่งพี่พี่พี่ฟ้าตั้งแต่สองโมงเช้าแล่นหัวตำดิน
มีแต่แถวปลอมสดแล้วนะครับ
อันพี่พี่พี่ฟ้าวางสิเอาเลยค่ะกี้พี่พี่พี่ฟ้าวางสิล่ะน้องกี้อยากก็เลยแบบฟ้าวไปซื้ออันรถล้มปานใดก็ฟ้าวว่าซั่นบัดนี้แม่เลยว่าแม่อยากบอกว่าให้แม่อดเอาพะนะ
ยูฟ่า ยังคือมีเกียวบัดเนี่ย เออได้ช่วยกู
แมน
นี่ค่ะสั่งเขาเขา
จูไม่ห้อง
ครับ
อันนี้หรือเปล่า
หิวค่ะปั๊มแล้วก็ไม่หิว
แกงโจรนะครับ
ครับผม
มาเต้
มาไอไอ
อาจี
อันนี้อะไรไม่รู้นะคะแล้วก็
นี่อะไรไม่รู้
เอ๊ะเอ๊
ค่ะอันนี้ส้มตำนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไอ้
เพิ่นมี มื้อนี้เพิ่นมีเขาวมื้อนี้เพิ่นมีเขาวค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีเขาวเลยบ่สนใจค่ะ กีมิกีเล่นด้วยหน่อย <laughs> สบายดีไหม
มาไอมา
<laughs> สบายดีไหม